เฮ้ยนั่นลูกพี่ลูกน้องของพี่ ฟาวนี่นะ ฟาวว่าไงมีอะไรฉันช่วย เฮ้ยซาวเป็นไงบ้าง โอ้ก็ดีไม่มีอะไร ฉันก็นั่งคิดว่าจะทำวิดีโออะไรต่อดี งั้นนายอาจจะช่วยผมได้ ผมกำลังสะสมรูปร่างต่างๆ โอเค แล้วนายต้องการให้ช่วยอะไร ดูรูปร่างพวกนี้สิ ผมไม่รู้จะแบ่งประเภทมันยังไง โอเค มันมีวิธีแบ่งประเภทได้หลายวิธี ก่อนอื่น นายอาจคิดว่ารูปร่างเหล่านี้มีกี่ด้าน นั่นคือวิธีคิดวิธีหนึ่ง อืม พวกมันมีกี่ด้านกันนะ แล้วผมจะหาได้ยังไง โอเค ลองดูแต่ละรูปนะ เราคิดว่าพวกมันมีกี่ด้าน รูปแรกนี่ ตรงนี้ นี่คือหนึ่งด้าน เราเห็นว่ามันเป็นเส้นตรง ตรงนี้ มันคือเส้นตรงระหว่างสองมุมนี้ นั่นคือหนึ่งด้าน สองด้าน สามด้าน และสี่ด้าน รูปร่างนี่ตรงนี้จึงมีสี่ด้าน โอเค ผมว่าผมเข้าใจละ แล้วรูปนี้ตรงนี้ล่ะ โอเค ลองดูกัน อันนี้คิดเหมือนเดิม อันนี้ดูเหมือนว่าจะมีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ สี่ด้านนั่นเอง แล้วรูปนี้ล่ะ โอเค อันนี้ที่จริงอันนี้น่าสนใจ อันนี้ไม่มีมุม และมันไม่มีด้าน มันไม่มีขอบตรงนี้ รูปโค้งหมดเลย ดังนั้น เนื่องจากมันไม่มีมุม มันจึงไม่มีด้าน หรืออย่างน้อย นั่นก็คือวิธีที่ฉันคิดอะนะ ฉันบอกว่ารูปนี่ตรงนี้มีศูนย์ด้าน ขอฉันเขียนให้สวยหน่อยนะ อืม โอเค ผมชอบให้เขียนสวยๆ โอเค ศูนย์ด้าน และมันมีศูนย์มุม ที่จริง ขอฉันเขียนใหม่หมดดีกว่า อันนี้มีสี่ด้าน เรานับจำนวนมุมก็ได้เช่นกัน เรามีหนึ่ง นั่นคือที่ที่สองด้านชนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่มุม สี่มุมนะ รูปตรงนี้มันมีสี่ด้านเช่นกัน เรานับมันได้ แล้วมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่มุม สี่ด้านและสี่มุม นั้นบรรยายรูปร่างทั้งสองนี้ รูปนี้มีศูนย์ด้านและศูนย์มุม แล้วรูปสีเขียวล่ะ โอเค ลองดูกัน หนึ่งด้าน สองด้าน สามด้าน สี่ด้าน และมันยังมี หนึ่ง สอง สาม สี่มุม รูปนี้จึงมีสี่ด้านและสี่มุม เป็นจริงสำหรับรูปนั้นด้วย
ทุกรูปมีสี่ด้านและสี่มุมหรือเปล่า
ไม่ ไม่ใช่นะ ฉันหมายความว่ารูปนี่ตรงนี้มีศูนย์ด้านศูนย์มุม และรูปสุดท้ายนี่ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่มีสี่ด้านและสี่มุม ถ้าเรานับมันเรามีหนึ่งด้าน สองด้าน และสามด้าน รูปนี้จึงมีสามด้าน และถ้าเรานับมุม เราจะได้ หนึ่งมุม สองมุม สามมุม เป็นสามมุม โอ้ ขอบคุณครับ เอ่อ ป้า เอ่อ พี่สาว ผมมักจะสับสนว่าพี่เป็นลูกพี่ลูกน้องหรือเป็นป้าของผมกันแน่ แต่ผมจะเรียกว่าพี่สาวแล้วกัน ผมเพิ่งอ่านนิตยสารเรื่องรูปร่าง เขาบอกว่ามีวิธีแบ่งประเภทได้อีก ผมสามารถแบ่งตามหลักว่า ด้านมีขนาดเท่ากันหรือเปล่า รูปใดในนี้มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันบ้างอะ โอเค ใจเย็นๆนะ ลองดูอันนี้ ถ้านายดูอันนี้ มันมีสี่ด้าน แต่เราเห็นว่าด้านนี้ตรงนี้ ด้านสีเขียวนี่สั้นกว่าด้านสีม่วงนี่ชัดเจน ด้านทั้งสี่ด้านตรงนี้จึงยาวไม่เท่ากัน แต่ถ้าเราดูรูปนี่ตรงนี้ ด้านนี้อย่างน้อยดูยาวเท่ากับด้านนี้ มันดูท่าทางจะยาวเท่ากับด้านนี้ด้วย และมันดูเหมือนว่าจะยาวเท่ากับด้านนั้นด้วย ดูเหมือนว่าตรงนี้ทั้งสี่ด้านจะยาวเท่ากันนะ แล้วมันเป็นจริงสำหรับรูปนี้ด้วย ด้านนี้ดูยาวเท่ากับด้านนั้น ดูเหมือนยาวเท่ากับด้านนั้น และยังดูเหมือนยาวเท่ากับด้านนั้นด้วย มันเป็นจริงสำหรับรูปที่มีสามด้านนั้นด้วย ด้านนี้ดูยาวเท่ากับด้านนั้น ด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนั้น โอ้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่สาว ผมพร้อมแบ่งประเภทรูปร่างต่างๆของผมแล้ว เยี่ยมไปเลย ยินดีที่ได้ช่วยนะ